โดนหลานทิ้งอะ หลานก็วิ่งไปหาเพื่อน ทิ้งย่ายายได้ไงเนี่ยบักเรียวเนี่ย <laughs> อ่าอีเน่ อีเน่ อีเน่ Happy birthday dear ยายเลยบอกว่าไม่อยากออกไปกินข้าวข้างนอก อยากกินในบ้าน แสดงว่าติดใจฝีมือลูกสาว
何してた。最初は
グー
グー。
じゃんけんぽい
แม่บอยมาเลย
สวัสดีค่ะ แม่บักเรียวมาแล้ว วันนี้ก็จะพายายเลยนะคะ จากที่เรายังไม่ได้พายายเลยไปเที่ยวไหนเลย <laughs> วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวเพราะว่าเด็กยังยังไม่ปิดโรงเรียนนะคะ วันนี้วันวันสุดท้ายแล้ว เขาก็นัดเพื่อนเขาจะไปเที่ยวที่โคเองที่สวนสาธารณะ ก็เลยจะพา ย่าๆแล้วก็ยายๆไปด้วย ฮ้อนได้มือนี่ฮ้อน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราจังครับ
暑いね、今日は。เราก็มาถึงสวนแล้ว แต่ให้ย่ากับแม่ กับหลานลงไปก่อน ดอกอันนี้มันก็กำลังบานทุกท่าน แต่ว่าซากุระยังไม่บาน โดนหลานทิ้งอะ หลานก็วิ่งไปหาเพื่อน ทิ้งย่ายายได้ไงเนี่ยบักเรียวเนี่ย <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้แม่ก็หาไม่เจอ <laughs> あそこ行こう。友達の人。あそこ。はい。 <laughs>
ずいぶん広いとこだね。
そうね。คุณย่าบอกว่ามันกว้างมากเลย เพื่อนนะ เพื่อนก็ดีดีนะ คือแบบว่าพอรู้ว่าแบบโอบาจังมาด้วย เออต้องนั่งเก้าอี้ไหมก็รีบไปวิ่งไปหาเก้าอี้มาให้ เออไม่ใช่ จองเก้าอี้ไว้ให้ ชอบคิดว่าคนอื่นเป็นหลานตัวเอง ตอนนี้หลานโตแล้ว <laughs> こっちこっちおいで。
れれれれれれれ。
なんでなんでこれおばあちゃんよ。おばあちゃんよ。泣かないよ。おばあちゃんよ。泣かないよ。
はい、おいで。
เออ
ママはどこな、ママのとこ行きたいの？
お、大丈夫、お父ちゃんこっちよ。
おいで。
ああ、いいね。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 いいね、ちーちゃん。いいね。うん、おいしい？おいしい。กินข้าวปั้นおいしい。おいしい？
うん。
よかったね。กินเป็นไหมเลย ข้าวปั้น เอามากินข้าวนอกสถานที่ เด็กๆกินตรงนี้ あ、もう一度、もう一回、もう一回。สำหรับวันนี้นะคะที่เรามาที่สวนสาธารณะก็เพราะว่าเรานัดกันว่าจะมามอบของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้กับเรียวจังค่ะ คือในกลุ่มในเดอะแก๊งของเรียวจังนะคะ ตอนนี้นะคะมีสมาชิกนะคะ ทั้งเรียวจังเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆของเด็กในกลุ่มนะคะ ก็รวมกันได้ประมาณ สิบสี่ คนแล้วค่ะ แต่ละคนนะคะก็จะได้รับของขวัญวันเกิดทุกๆเดือนค่ะ โดยนะคะเราก็จะให้ตามอายุนะคะ อย่างเช่นเด็กเล็กนะคะ เด็กวัยอนุบาลแล้วก็เด็กวัยประถมนะคะ มูลค่านะคะ หรือว่า budget นะคะ ก็จะแตกต่างกันค่ะ อย่างของเรียวจังตอนนี้อยู่ประถมแล้วนะคะ budget อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เยนนะคะ หรือว่าประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ค่ะ โดยนะคะ ก็จะให้เด็กๆบอกว่าอยากได้อะไร แล้วก็เพื่อนๆก็จะไปหามาให้ แล้วก็บรรดาแม่ๆก็จะมาแชร์กันค่ะ
高木。
また課金なんだよ。これスマホの課金だよ、後ろ。
やったー。
みんながくれたんだよ。
ありがとう。
でもは見てて。
マリオだ。
後ろは
俺よりも高いよ。
てちゃん、ありがとうは。みんなありがとう、待って。
おめでとう。
ありがとうございます。
どうぞどうぞどうぞ。ありがとうね。
<laughs> กลับมาถึงบ้าน พ่อมาร์คจะพาไปกินโอโตยะ ยายเลยบอกว่าไม่อยากออกไปกินข้าวข้างนอก อยากกินในบ้าน แสดงว่าติดใจฝีมือลูกสาว <laughs> แกบอกว่า แกบอกว่ากินข้าวบ่แล้ว ไปกินข้างนอกกินบ่แล้วว่าสั้น ไม่แล้วก็คืออะไรอะ ภาษาไทย ภาษากลางเรียกว่าอะไร กิน กินเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> กินข้าวเหมือนไม่ได้อิ่ม อิ่มเหมือนไม่อิ่มอะ <laughs> นะ ลูกสาวก็แอบดีใจ ก็เลยจะจัดให้วันนี้มีผักเต็มตู้เย็นก็ผัดผักแล้วก็ยายเลยชอบกินน้ำพริกกะปิวันก่อนตำน้ำพริกกะปิ แม่ก็ติดใจ ก็เลยจะนี่ ทอดมะเขือ ชุบไข่ ให้กินกับกะปิ <laughs> สำหรับเมนูข้าวเย็นวันนี้นะคะ ก็จะเดิมๆเลยค่ะ เพราะว่าผักที่เพื่อนบ้านเอามาให้นะคะ ยังมีอยู่เต็มตู้เย็นเลยค่ะ เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งเมนูนะคะ นั่นก็คือมะเขือชุบไข่ทอดค่ะ จะทำให้ยายเลยนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิค่ะ ก่อนจะนำมะเขือไปทอดนะคะแม่เรียวก็จะเอาไปนึ่งในไมโครเวฟก่อนค่ะ เพื่อประหยัดเวลาในการทอดนะคะ แล้วก็สำหรับเมนูผัดผักวันนี้นะคะ แม่ก็จะใส่เห็ดลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าจะต้องรีบกำจัดผักในตู้เย็นให้หมดค่ะ อีก สองสาม วันนะคะพ่อมาร์คจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ ส่วนลูกเขยมาร์คจะพายายเลยไปเที่ยวที่ไหนนั้น ต้องฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อคลิปยายเลยนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพ่อมาร์คแล้วก็ยายเลยด้วยค่ะ สำหรับคลิปยายเลยนะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องของลูกเขยญี่ปุ่น เดี๋ยวมาดูว่าลูกเขยคนนี้จะพาแม่ยายไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วค่ะ ผัดบรอกโคลี สำหรับเมนูผัดผักโฮเลนโซหรือว่าผักบวยเล้งนะคะ อันนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบกินผัดผักบุ้งไฟแดง แม่บักเรียวแนะนำเลยค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะก็มีผักบุ้งขายค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ มันก็จะราคาแพงค่ะ แต่ว่าผักปวยเล้งหรือว่าผักโฮเลนโซนี่คือมีเยอะมากค่ะ ตอนแรกนะคะแม่เรียวก็ลองซื้อมาผัดดูค่ะ เพราะว่าอยากกินผัดผักบุ้งค่ะ พอเอามาผัดเออมันใช้ได้ค่ะ แล้วก็ผัดกินกับข้าวต้มนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ลึกเลย ลึกเลย เออเท่านั้นแหละ โฮเรนโซไฟแดงน่ากินมากค่ะทุกท่าน
味噌汁ある？ママ、味噌汁作って。
作ったよ
ありがとう。ありがとう。
ばあちゃん。เอาเลยเลยเอาลงไป เดี๋ยวเลย
るーちゃんは少ない方がいい？ね。はい、これがいいかな。うん。オーケー。
入れていい？ちゃんと噛んで飲んだ方がいい。
これでちょっと、ちょっとそう。うん。
これ、これどっちがいい？入れて食べるか。
食べて飲む。
どっちがいい？
入れて食べるのはよ赤ちゃんのやり方。食べて口に違う。ご飯を口に入れてお味噌汁飲む。
ママ、
What?
内緒にしてたこと言うね。
うん
焼肉前あの友ゆうとくんとかゆうひろやくんと行ったでしょ。
うん。
お医者さん行ったのかしら。
内緒にしてた。
あ、そうなの。
あ、いただきまじゃないの。
はい。
いただきます。
いただきます。
恥ずかしいぞ、そんな食べ
僕、
はい、
方してるの。はい。
りょうちゃん。
手を合わさないでください。
合わさないでください。
あ、
ごちそうさまでした。
これは美味しいよ。
何それ。
ナス。
ああ、ナスね。
あ、ナスなのこれ。
うん。
バナナか。
バナナ。
バナナはちょっとね。
なんでご飯あるじゃん、少しだけ。これちょっと食べてみて、おばあちゃん辛いかわからない。うん、ちょっと食べて。辛いの？
ちょっと辛い。
はい。
あー、辛いは食べられない。
で、ママ勝手に入れないで。
กินกับข้าวไทยวันนี้
ちっちゃく入れないとこれは難しい。
僕入れます。僕入れます。
พอทานข้าวเสร็จนะคะพ่อมาร์คเขาก็ทำการหยอดตาให้กับเลียวจังค่ะ คือที่บ้านนะคะพ่อมาร์คกับเลียวจังเขาจะแพ้เกสรดอกไม้ค่ะ หรือที่เรียกว่าคาฟุนโชนะคะ โรคคาฟุนโชก็คือโรคแพ้เกสรดอกไม้ค่ะ คนญี่ปุ่นจะเป็นกันเยอะนะคะ คือช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาที่ดอกไม้บานเยอะๆเนี่ยค่ะ คนเขาก็จะแพ้กันนะคะ ก็จะมีอาการจาม อาการคันตา คันตามผิวหนังต่างๆนะคะ อย่างเลียวจังนี่ก็คือคันตาแล้วก็คัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะ แล้วก็จะมีผื่นบริเวณหน้าค่ะ เกสรดอกไม้ที่หมายถึงนี่คือไม่ใช่เฉพาะเกสรดอกไม้ของดอกซากุระนะคะ แต่ที่ญี่ปุ่นนะคะ มันจะเหมือนกับว่าเกสรดอกไม้จะเป็นเหมือนฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่พัดไปที่ไหนนะคะ ก็จะทำให้ดอกไม้นะคะ บานกันทั้งประเทศเลยค่ะ แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นจะมีภูเขาเยอะนะคะ ดอกไม้ภูเขา ดอกสนนะคะ น่ากลัวมากๆค่ะ เวลาที่ลมพัดแรงๆนะคะ มาหนักมากค่ะ ไม่ต่างกับ พี เอ็ม สองจุดห้า เลยล่ะค่ะ
最初は
グー、
じゃんけんぽい。
はい。
新しい。
こでしょ。
はい、
こでしょ。
待って待って。
なんだ
あ、
何これ。
やめ
なんだよ。
最初はグー、じゃんけんぽい。
はい、
あれ、これはね。
ない。
これあるよ。これはチョキで、であれもチョキ、パー、グー。
はい、
最初はグー、じゃんけんぽい。
はい、こでしょ。はい、こでしょ。はい、こでしょ。あ、今チョキだったな。チョキ。
最後。
はい。
คนสุดท้ายโลซา
チョキじゃない、チョキ。
โลซา
後出し。はい、
最初はグー。
じゃあ、自分で入るね。最初はグー、じゃんけんぽい。はい。もうみんな同じ感じだ。
最初はママとお父さん。
はい、最初は。
ママと、じゃあママとお父さん最初じゃんけんして。
はい、最初はグー、じゃんけんぽい。三番。
ママ最初はグー、じゃんけんぽい。
いち、に、さん、四、五。
おばちゃん一番
みんな同じ。
最初がいい。
一個取って。
みんな同じだよ。
一個一個一個取って。
五、一五。
いいの取って。
一個取って。
どれがいいかな。
おお、ほらほらほら。一個
大きい。あまり。
はい。
わかった。
レアマくん取って。
ラララララ。あ、あ、
そんな触るなよ。
お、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 お。
でかいね。でけえな。
すごい
でかいよ。
草が、草が中に。中身を見て。え、これ全部、
触んなよ。
え、これ全部奥まで飛んでるけ？
うん。
うん。
ではこれで。
はい、パパ。
อ่ะยายยายเลยอ่ะยายเลยใช่กดตั้งอย่างให้ยายเลย อืมโอ้ยขึ้นมาอย่าง
うん。
うん。
ว้า
いちご狩りじゃこんな大きくなかったね。いちご狩りにね、昔行ったけど。
今無理
先週行ったばっかり。
うん。
先週。
先週？
トゥクちゃんのお母さん成田空港を迎えに行って、その後行ったのさ。
あ、本当？
そうだよ。
ああ。昔これ。
まあこれ。
じゃあ大丈夫だな、俺これ。
はい。いや、これでいいや。
ああ、でかいな、それは。うん、ごめん。
あげเลย
あまりだ。
うん。おいしい。
いちご狩りに行ったけど、こんな大きくなかったね。
うん。うん。
せーの。
ยายเลยไหมยายโอบาจังโอบาจังให้ยายกินโอบาจัง
ในที่สุดยายเลยก็ได้เข้าแก๊งเป่ายิงฉุบของเราแล้วค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเป่ายิงฉุบก็ได้ค่ะ แต่ว่าพวกเราก็อยากจะมีกิจกรรมทำร่วมกันค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะ ครอบครัวเรานะคะ มีหลายวัยหลายเจนค่ะ เราก็เลยหากิจกรรมนะคะ ที่สามารถทำร่วมกันได้ค่ะ อย่างเป่ายิงฉุบบ้าง เล่นไพ่บ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ถ้าทุกท่านชอบ เอ็นดูครอบครัวอันโด ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครอบครัวอันโดด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาลุ้นกันว่าคลิปหน้าพ่อมาร์คจะพาแม่ยายไปไหนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Chicken banana chicken banana chicken banana chicken banana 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 chicken chick chicken banana chicken banana chicken banana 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 banana.